ทุเรียน벗기기
ถ่ายแล้วใช่ไหม ยังไง หมอนทองเนี่ยหมอน
โอเค หมอนทอง
แต่ก็จะมี ร่องตรงเนี้ยร่อง แล้วก็ ลงไป
ทุเรียนหมอนทอง벗기기 시작. 향수님이 지금 두리안 먹으려고 해서 แกะทุเรียนนะคะเขาเรียกว่าแกะไหม
แกะน่าจะแกะ
แกะทุเรียน ไหมยากไหมคะ
เฮ้ยมีคนปอกทุเรียนเก่งอยู่นะ เปิ้ลไง
เราได้ไหม
เขาทำทุเรียนขายอยู่อะ
เออลืมไปเปิ้ลไม่อยู่ <laughs> ให้เปิ้ลปอกไหม ถามเปิ้ลไหมว่าแบบอันนี้ถูกไหมคะอะไรเงี้ย
แต่ปกติเขาก็แกะตามร่อง
อุ๊
อ่ะโดนตรงกลาง
เดี๋ยว เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่แล้วก็ปอกกินได้ก็ตามสไตล์แบบ บ้านๆเราไม่ใช่มืออาชีพ
คือเราเปิดแงะดูเมื่อกี้เพื่อ
ดูว่ามันตรงกลางหรือเปล่า
ดูว่าอ๋อฉันตรงแล้วงี้เหรอ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ
ออกแรงเหมือนนะใช้แรง <laughs> ใช้แรงเหมือนกันนะ
เพราะว่าอันนี้ภูมันเอียงพี่หญิง
힘써야 되네요. 이게
มันจะมีแบบลูกสวยๆมันก็จะตรง มันก็จะตรงเลย
เป็น curve แล้วตอนนี้ curve
ใช่ เขาให้ไปตามร่อง
จ้าจ้า ออกมายัง
เนี่ยมันอยู่ตรงกลางมันโดน
อุ้ย ได้แล้ว นิดนึงโจกึม
ใช่เพราะว่าตรงนี้
เราจะ พลาดไหมคะว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็ปกติก็แกะแบบนี้
โอเค จ้ามาแล้วอุ้ย예쁘게 나왔다มันสวยออกมาอย่างสวยงาม
มันแหลมนะต้องระวัง
โอเค
คนไม่เคยปอกก็อาจจะโดนได้
ซนโจชิม ระวังมือนะคะตอนนี้ นี่ภูถัดไปอย่างนี้เหรอ
ยังอันเดิมอยู่ค่ะยังเลาะออกไม่ได้ม
โอ้โหั
นติด คอนเทนต์เท่านั้นแหละ ปกติที่แกะอยู่ง่ายๆสบายๆแล้วก็ใจสั่นตึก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 
มือสั่น ธรรมชาติธรรมชาติเลยได้
หรือว่าเรากินกาแฟเข้าไปเราก็เลย
นี่กินกาแฟเพื่อ active ปะเนี่ย
บางทีมันง่วงอย่างเราก็จะซื้อกาแฟ
ยังไม่พอนะนอนยังไม่พอนะ
มันก็ไม่ใช่ง่าย
ตอนนี้ มันจะไม่ค่อยนิ่มมากนะ
ไม่มากค่ะ
เฮ้ยมีอยู่นะ 3 นาทีผ่านไป
ก็ยังไม่ได้
อันนี้เป็น challenge
เป็นเหมือน challenge เลยล่ะ
โอ้ยก็สวยอยู่ซะ
เนี่ยแต่มันไปติด่ฝั่งนี้อะค่ะ
นี มันได้อยู่ มันได้อยู่ ใครจะทำสวยกว่าซอคงไม่มีแล้วมั้ง
นี่ไงพี่เปิ้ลเนี่ยผมว่า
ไม่แน่นะ
นี่ก็จะแบบ
อ๋อ มันออกมาแล้ว
พี่หญิงก็ต้องบอกไปว่าเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับก็คือแบบทำที่บ้าน
โอ้
คนไทย
น่ารัก
เนี่ยมันเอียงอย่างนี้ไงที่มือบอกมันยากเพราะมันดันไปเป็นหลุมตรงนู้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
เพราะว่า
ก็ออร่
ถ้าสมมติว่า
โอ้ยแล้วพออันนี้คือแกะอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มันไม่ตรงร่องไงคะ มันตรงร่องของมันเลยก็คือถ้าปกติเราซื้อทุเรียนมันเราก็จะซื้อตรงร่อง
อืม มีร่องๆอยู่นี่เอียง
เนี่ยนี่มันก็เอียงอีกแล้ว
อืม
เนี่ยมันเอียงอีกแล้ว
มันไม่ตรงซะทีเดียวอ่ะ
มันไม่ตรง
มันเป็นแบบ curve
พอลูกเล็กมันเอียง
สำหรับ
เนี่ยมันไปโดน นี่ไงมันไปโดนฝั่งนี้
ได้ได้ ครึ่ง เม็ดหายไปเลย
ปกติเขาจะแกะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครึ่งเม็ดก็มาเหมือน จ้า มาแล้ว
อันนี้คือแบบ
อีกหนึ่งอัน จ้า
แบบนี้เลย เนี่ยค่ะถ้ามันตรงมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
มัน
이거는 한식
ก็จะอย่างนี้
หนึ่งภูหนึ่งภูอย่างนี้ใช่ไหมเราเรียกหนึ่งภู
ใช่เป็นโพรถ้ามันตรงมันจะแกะง่ายค่ะ นี่มันไม่ตรง
พลู
เนี่ยมันไปดันไปเอียงตรงนี้
เป็นแบบนี้โอเค 엄청 작은데 벌써 4개
ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยที่จะได้ใช้ถุงมือเท่าไหร่หรอก
이거는 이거 있어. 먹어야겠다. 어, 남았던 거 는
เนี่ยมันเอียงจริงๆถ้าเอาแกะง่ายต้องเลือก ไปโดนแหละ
มันเบี้ยวไปหมดอะลูกเนี้ย
เบี้ยว
มันกระเด็น
มันก๊อป
ตรงปะวะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
ต้องรู้ทาง
มันไปโดนอีกแล้วนะ โดนอีกแล้ว
조 금 다셨어요. 다셨어. 두리안 다셨어. ไปโดนเข้านะคะ ตรงนี้มีบาดแผลเล็กน้อย ฮึบ เอาแบบเรียวๆเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ลูกค้ามา ใช่มันโดน
มันจิ๋ว
ตัวจิ้ว
มันมีปะเนี่ย
มีค่ะ
ยังมีเหรอ
มีข้างในอันเล็กที่แบบผู้หญิงจะกินอ่ะ
엄청 작게 제 손 엄청 작은데 이만큼 작아 เล็กมากนะภูที่เหลือเนี่ย
ใช่ค่ะจิ๋ว ถ้ามันตัดแล้วมันมาเป็นแบบเป็นภูแบบเนี้ยมันก็จะแหวกง่ายมันก็จะแบบ
อันนี้คือหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะโอ้
ใช่
ว้าว สองก้อนเล็กๆเล็กๆเฮ้ยเคียวอ่ะน่ารัก
แต่เป็นภูเล็ก
น่ารัก เฮ้ยเหมือนซื้อที่ตลาดแบบซื้อมาอย่างนี้เลย
อืม
แจ้งโอ้อันนี้หนึ่งอันแบบ
จิ๋วหลิว
น่ารักมาก
อ่ะหมดแล้วไม่มีแล้วหมดปอแปะ
ไหนขอถือ อุ้ย อุ้ย เกียวอ่ะน่ารัก성공 좋습니다 <laughs> แกะทุเรียนได้สำเร็จแบบ สวยงามสุดๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่ ชอบอยากจะลองแกะทุเรียนด้วยความเหงื่อแตกไปแล้วตอนนี้
ใช้แรงไม่มีพัดลม
<laughs> ร้อนร้อนนิดนึงโอ้이렇게 보여주셔서 감사합니다. 감사합니다. ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรอลูกใหม่
먹으러 가야죠 이제. ว้าว แล้วจิ๋วจิ๋ว อันจิ๋ว
มันเป็นเหมือน
맛있어요อร่อยปะ
อร่อยมากเลย
เฮ้ยอร่อยอีก
คุณไม่อร่อย
ไม่เอามัน 저 는 비가 만 먹고
ไปหนูบอกว่า เขาเป็นผู้ชายเขาขายที่ตลาดจ้ะ ทำอะไร
아 까 맛있어 서 하나 더.
ไว้นี่เลยค่ะเดี๋ยวหนูก็มา
มันอร่อยจริงๆอันเนี้ย
คุณแม่สามารถกินอีกได้นะคะ
เออเม็ดมันรีบดีนะ
คุณแม่กินได้
두리안은 태국에서 5월, 6월 이렇게 있으니까 사서 먹어보세요.